สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องน้องมิ่งดั้มซิ่งนะคะ เดี๋ยวรอรถมาก่อน อันนี้ก็ นี่นะจ๊ะเกี่ยวของน้องมิ่งเนาะ ใครนี่ไม่รู้จักเลย
คนสวย
กำ นี่จ้ะ บักนาวแสบบ่
อพยพกลับบ้าน
อพยพนะคะเนี่ยอพยพ
เก็บของ เก็บข้าวและเก็บ
จ้าทุกคน
พี่จอยจะไปร้อยเอ็ดแล้วนะ
อ๋อจะไปเลย
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ไปไหน
<laughs> ยา
ได้แล้วคันละคันเลย
<laughs>
สองคันสามคัน
ค่ะ <laughs> เอารถมาแล้ว
ไปในบ้าน
ปอ อย่า โม
ซ้ำ
เท่าเดิมไหม
เฮ้ย
ฮะ
ใครเห็นใคร
หน้ารถขาว สงสัยว่าหน้ารถขาว
ฮะ
อาฝุ่นละ ขยับออกมาแล้วฝุ่น มืออาชีพ นู่นคนขับมืออาชีพ ขับมา10 กว่าปีแล้ว
ยา
เออสุดยอด <laughs> จานจอยจานจอย ขับรถมา10 กว่าปีแล้ว
10 กว่าปีแล้ว
<laughs>
อันนี้
นี่นะคะ เสื้อกันหนาวชั้นนี้แล้วเสื้อข้างในอีกแล้วก็เสื้อกันหนาวแล้วก็ตรงนี้ด้วย เสื้ออีกอันหนึ่งด้วย <laughs> กี่อุ้มแล้วพ่อ พ่อจ๋า
3 โมง
3 อุ้ม ข้าวน้องมิ่งเองนะคะทุกคน
ข้าวมันเลยชื้น
อ๋อว่าฝนตก
ใช่ เมื่อวานฝนตก
อ๋อเมื่อคืนนี้
ตกมาขึ้น ตกมาขึ้นเขามันเลยชื้น
อ๋อ
เกี่ยวยาก
อ๋อ เรียบร้อยจ้า
อาจารย์จอย
<laughs> อาจารย์จอย
อันนี้ขายนะ ที่เดิม เอาถอยถอยหลบหลบ
ไป ไปขายของครับ
หลบไปมอเร็ว
โมโลบก่อน รถกับรถดำเขาไม่ได้ ตอนนี้ก็เดินทางกลับบ้านโมทำไมเสื้อใหญ่แท้
ขึ้นไป กลับไปเอาเสื้อกันหนาวนี้ใช่ไหมลืมเอาเสื้อกันหนาวนี้ไปที่ปายบอกว่ามันร้อนก็เลยให้เสื้อกันหนาวนี้มา
Yes นอม
ก็เลยต้องใส่สองชั้น
โมจะขี่รถเป็นครั้งแรกในชีวิตจักรยานขี่เป็นยังคะ
ที่เป็นค่ะ
อุ้ยเป็นนักเลงขวดนมแล้วเนี่ย ชีวิตไม่สวยหรูลูกคุณหนูคงไม่เข้าใจ ว่าหยอกซื่อๆ โอ้ กลับบ้านยัง
กลับแล้ว
จากโมงแล้วนี่บ่าย 2อยากกลับบ้าน งอแงอยากกลับบ้านนะ กุญแจรถอยู่ไหน
อยู่เขา
ก็คือยามากลนะคะไม่ใช่มายากลนะคะ
ไปร้อนกลับมาแล้ว
ร้อนนี่ วันนี้พาน้องโมมาเที่ยวทุ่งนานะ
พามาเลาะทุ่งนา
พามาเที่ยว
เที่ยวไหนรู้ไหม เที่ยวไหนไม่รู้
เนี่ย มันเร่งเครื่องไปเองเลย
ไปกลับบ้าน ทุกคนคะตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับบ้านค่ะ
เอ้ยอีหลีตัวนี้
เออ มาดูทาง
ไม่มันเป็นแบบเนี้ยมันเป็นร่องอะไรเนี้ยพอเราตกไปในร่องปุ๊บมันจะทรงตัวไม่อยู่เด้อ
มันเป็นร่อง นี่ลุมด้วย กากึกกากึกกากเสียงมันทำไมทางมันเป็นอย่างเงี้ยแมคโครเหรอ
ไม่ใช่ไหมครูมีแต่รถเกี่ยวนี่แหละหนู
อ๋อ ละนี่เสียงกึกกัก เออ <laughs> รถหอค่ะรถหอ
ยังมีสิอุ้ยไม่บอกเขาล่ะเขาจะได้เลิกร้องเพลงไหมคะมันติด กลัวติด
อย่าอย่าอย่าจึงจึงปังจึงหนึ่ง
อย่า เนี่ยไปละว่าตกหรอก
ไม่กล้องมันมืดจัง
เพิ่มแสงแล้วคะ
เดี๋ยว โอ้สว่างจ้าเลย
จ้าเลยเหรอ
จ้า
แดดหายพอดีเลยจ้า อุ้ย พอแล้ว เออ
ตอนนี้ก็ตามรถอะไรคนข้าวเหรอ คนข้าว
ยิ้มไม่ขนอะไรละจ๊ะ
นึกว่าแต่คนความรักค่ะ
น่ารัก เราต้องขี่ห่างๆเขานะคะ
ทำไมอ่ะ
ร้อย อะ
ทำไมถึง
ห่างรถได้แต่หาใจไม่ได้ อะไรนี้เนี่ยพี่น้องคู่นี้นี่ ตรงฝั่งเนี่ยมันทางมันไม่สวย
มันรู้สึกมีควันอะเนาะ สงสารรถน้องแตงโมมากเลย <laughs> เข้าทางไปไม่ได้นะคะ ทางแคบเกิน
โม โมไปขับเลย เอ้
<laughs> มา
ยใจเย็นใจเย็น
เอารถไปทางนั้นเหรอ
ก็ไป
โอเคไป
โอ้นี่ก็ทางมันทรุดลง
ทางขาดรถผ่านไม่ได้นะ
อ๋อดู โอ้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 
โอ๊ย
แง่ว
<laughs>
ถ่ายตัวเองบ้างวะถ่ายหน้าตัวเองแล้วก็บ่นพูดอะไร
สนุกมาก <laughs> ตอนมาที่เนี่ยสนุกมากเลยนะคะได้กินอะไรนะมะยมอะไรนะ
ตกหลุมรัก มะยมดอง
มะยมดองแล้วก็มะนาว
มะนาวดอง
อะไรนะ
แซ่บ ใครยังไม่ดูคลิปมะนาวกับมะยมเนี่ยเข้าไปดูได้นะ
ค่ะ
นี่เป็นจังไหน
ขี่รถไปเดี๋ยว
ห่อนบ่
ฮะ
ห่อนบ่
ฮอน ไม่รีบ
ห่อนอีหลีเลยบ่
ไปนั่งก็ร้อนยืนก็ร้อน ไปนั่ง
อาบน้ำยังเนี่ย ยังโอ้ พูดอย่าพูดความจริงสิ อย่าพูดความจริงนะโม
ไม่อาบน้ำยัง
อาบแล้ว จริง อาบตั้งแต่6 โมงแล้ว
อาบตั้งแต่7 โมง
6 โมงก็ตื่นมาอาบ6 โมง
จริงเหรอ
6 โมงปกติ6 โมง โอ้
ไม่รู้ ที่รู้ๆอ่ะ ไม่ใช่รถเรา
อ๋อรถตาใหญ่
<laughs>
รถตาใหญ่ไงสวัสดีชาวดิน
สวัสดีชาวดิน
หันของมาหาเฮาทางดอกก็มาบนทางหรอ
เหรอ
เอ๊ะ
เขาจะได้เข้ารู้ไง ว่าทางทุ่งนาเรามาทางไหน
อ้าวเสกมาซอยเกี่ยวเขาบ่
ใช่ <laughs>
เขามาซอยเกี่ยวเขาไปละ ต้องบอกทางไปสวนมัน
ทำไมอ่ะ
เราจะขุดมันไง
<laughs> เหรอ
เออต้องให้เขามาช่วยขุดมัน
มันเน่าอ่ะใช่ปะมันอ่ะ
เน่ามันเน่า รอเอาต้นมันนะต้นมันสวย สาว สาวกึมเพื่อนนะคะ เพื่อนค่ะไม่ได้เสก
เหรอ จริงเหรอเพื่อนเหรอ
ไอ้ใจกึม
ใครนะ
คนที่บอกว่าสวยๆอ่ะ
กึม
เออ โมมิ่งโมเห็นพี่คนนี้ครั้งแรกแล้วโมว่าสวยจังแต่ไม่รู้ชื่ออื่น
เมื่อกี้ผ่านไปแล้วไม่ได้ให้ดู
บ้านบ้าน มันอยู่นี่แหละ แต่ว่าสาวกึมน่ารักมากจะบอก
โอ้ รถเกี่ยว โอ้มีพี่ยืนข้างบนด้วยสองคน ไปนั่งผิด สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องมิ่ง ดั้มซิ่งด้วยนะคะ
แล้วก็ใคร
น้องโม
โมอะไรมีฉายาอย่าง
โมอะไร
โมอะไร ไอ้ยารู้ชื่อตัวเองนะไม่ใช่ผมเป็น ไปก็สำหรับคลิปนี้นะคะลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ